Calling. Please hold on. Calling. Please hold on.
คะทะเบียนอะไรคะ
5209ช่างออกจ้ะ
ลงเลยจ้า
คะทะเบียนอะไรคะ
5209ช่างออกจ้ะ
ลงเลยจ้า
ครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ 879
เสียง เสียงดังชัดขนาดไหนครับ
ดังชัดเจนมากเลยครับ
ชัดเจนมากนะครับ โอเคครับ